มาเก็บดอกกระเจียวครับเช้านี้ อันนี้น่าจะเป็นปีที่ 2 ที่ผมได้ปลูกไป แล้วก็เป็นการเก็บปีที่ 2 แต่ว่าปลูกผ่านมาแล้วอย่างที่บอกว่าประมาณ 2 ปีกว่าๆตามที่เห็น อันนี้คือที่ได้นะ อาจจะไม่ได้มากครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นไปได้ไม่นานแล้วก็ปลูกได้ไม่เยอะ อันนี้ได้พันธุ์มาจากเฮียโออินซีสุรินทร์นะครับ ดินนี่แข็งเลยนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ นี่เวลาเก็บขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราใส่พวกฟางคุม ถ้าเราใส่ฟางคุม ถ้าเราให้น้ำเนี่ย มันจะหน่อจะยาวนะครับ แต่ว่าอันนี้คือปล่อยไว้ พอปล่อยไว้มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ตามที่เห็น แต่ถือว่าโอเคนะ อย่างน้อยๆเนี่ย เราเข้าโคกหนองนาเราก็จะได้ดอกกระเจียวที่เราได้ปลูกนะครับนี่เป็นความภูมิใจเลยครับ ที่ปลูกขึ้นมาแล้วก็ปลูกเองเก็บเองนะครับ นี่เป็นแบบนี้มาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ในขณะที่เราเก็บมันก็จะมีดอกที่กำลังจะขึ้นเนี่ย มันจะแทงขึ้นมาตามหลังกันมาครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ หลังจากนี้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ เราก็จะเก็บดอกกระเจียวตลอดนะ ขึ้นมาแล้วครับไอตัวที่มันกำลังจะขึ้นนะเดี๋ยวมันจะโผล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นประมาณนี้ขณะนี้ก็ถือว่า พอได้กินแล้วกับที่บ้านเรานะครับเอายังไม่หมดจะไม่หมดทางด้านนี้ก็เหลือนี่มาดูแล้วนะเห็นไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยแทงออกมาอันนี้ก็กำลังจะขึ้นนะครับ เข้ามาแล้วอันนี้หักหัวฝังลงไปในดินนะครับเป็นแบบนี้อันนี้ก็น่าจะแก่แล้วนี่ได้มาแล้วนี่ด้วย2 ปีที่ผ่านมาครับได้ฝังลงไปนะครับ เราปลูกสิ่งใดแล้วก็จะได้สิ่งนั้นแหละนะครับ ตามที่เห็นเลยดอกกระเจียวนะ นี่เป็นแบบนี้โอเคครับผมนะครับ ได้แล้วนะครับ ปีนี้สำหรับการเก็บดอกกระเจียวที่โคกหนองนาหอมเลยครับ